จากมะขามต้นใหญ่ สู่มะขามต้นเล็กครับ เราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกับมะขามต้นเล็กต้นนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทดลองตัดรากมะขามกันนะครับ นี่ก็จะเป็นกิ่งที่มาจากต้นใหญ่นะครับ นี่ครับก็จะมีมาแตกใบแตกกิ่งมาจากรากอีกทีนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัดรากนะครับน่าจะตัดส่วนนี้นะครับ ลองดูว่าเขาจะอยู่ได้ไหมครับ ถ้าเราตัดรากทิ้งไว้แล้ว ถ้าเขายังมีรากอยู่ตรงส่วนปลายแล้วหากินได้ก็เดี๋ยวจะมาขุดเอาไปทำเป็นบอนไซกันอีกทีนะครับ อันนี้เป็นโคนเขาครับ ครับเดี๋ยวเราลองมาตัดกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาหินส่วนตรงนี้ออกก่อนนะครับ จะได้เอาเลื่อยตัดง่ายๆครับครับตรงนี้ก็รากฝอยยังออกมาเยอะอยู่นะครับ น่าจะพอได้ครับ ส่วนกิ่งเราจะยังไม่ไปยุ่งกับเขานะครับ แต่เราจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อน ถ้าเราไป ใจร้อนรีบไปตัดเขาตอนนี้มันจะทำให้ ชะงัก การเจริญเติบโตได้นะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อน เราแค่จะตัด ส่วนนี้นะครับ ตัดส่วนรากที่มาจากลำต้นใหญ่ ให้เขาใช้ ส่วนปลายราก ส่วนที่เลย ลำต้นของเขาไปนะครับ ให้เขา เลี้ยงชีพด้วยส่วนนั้นแทนไปก่อนนะครับ ลองดูว่าเขาจะรอดไหมครับ นี่ครับข้างล่าง ขุดลงไปไปเจอ ราก 3ท่อนเลยครับ นี่ท่อนแรกอยู่ข้างบนแล้วครับท่อนที่2ท่อนที่3แต่ไม่รู้2ท่อนข้างล่างนี้จะเป็น ส่วน เดียวกันหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราตัดแล้วเดี๋ยวเรา เอาดินกบไว้ก่อนนะครับ เขาอาจจะ แตกรากใหม่มาตรงส่วนนี้ได้นะครับ แต่เราต้อง เอาดินกบไว้ให้เขาก่อน อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่เขายังมี ฝั่งที่ไม่ได้ตัดนะครับยังมีรากลงไปในดินอยู่ เดี๋ยวเราลอง เอาดินออกคุ้ยดินดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยว มีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะครับผม ยังไงถ้าเข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ